ผมลองใช้เมาส์ตัวนี้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมาพูดรีวิวกันในคลิปนี้ แล้วก็ผมใช้ทั้งทำงานเล่นเกมและอาจจะหนักไปที่ทำงานเลยทำให้ผมแบบโคตรปวดมือ แต่จริงๆมีข้อดีมากกว่านี้ที่มันสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้แล้วมันดียังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามา unbox ก่อนเลยก็คือ ชิริวเป็นไงบ้าง ดูหน้ากล่องก็คือเป็นแบบนี้ ข้างในก็จะมีเมาส์ มีสวิตช์ ฟีดเมาส์สำรอง แล้วก็กระดองเมาส์เปลี่ยน ที่คีบสวิตช์ ไขควง สาย dongle แล้วก็คู่มือการใช้ครับ หมดแล้วครับ มีแค่นี้ ตามสไตล์เดิมของ LOGA นะครับ ก็คือ LOGA เนี่ยทำกล่องมาได้สวย เหมือนเดิมเลยก็คือเขาใส่ใจเรื่องการทำ artwork มากๆ ถ้าเห็นตัว Garuda Pro Plus กับตัวชิริวเนี่ยก็จะแบบมีลักษณะคล้ายๆกัน เพราะว่าเป็นเมาส์ที่ซีรีส์ออกมาพร้อมๆกันนั่นเอง โอเคครับ ในส่วนของรูปทรงของเมาส์เนี่ยผมบอกเลยว่าเมาส์ขนาดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบห้าคูณสามสิบแปดจุดสามมิลลิเมตรนะครับผม ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนัก ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะครับ ผมจับแล้วค่อนข้างโอเคเลย แต่ว่ามันเป็นเมาส์ที่ดีไซน์มาให้จับแบบ fingertip หรือ claw grip นั่นเองก็คือถ้าเปรียบเทียบทรงเมาส์นี่จะมีความคล้ายกับ Pulsar เอ็กซ์ ทู ก็คือทรงเมาส์มันจะมีความแอนก้นนิดนึงและท้ายระนาบเหมือนแบบรถสปอร์ต แล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะเป็นแบบอ่าโค้งเว้านิดนึง คือถ้าเทียบกับ Pulsar แล้วเนี่ยมันจะมีความเว้าตรงอุ้งท้ายอ่ะที่โค้งเว้ามากกว่าของ Pulsar จะทำให้การจับเนี่ยรู้สึกว่ากระชับกว่านิดนึง แต่ถ้าเทียบกับ Garuda Pro Plus Pro แล้วกัน เพราะมันเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราจับแบบ palm เนี่ยดีไซน์ของ Garuda Pro เนี่ยมันดีไซน์มาให้จับแบบนั้นได้ เพราะว่าเวลาเราจับเนี่ยมันจะแบบสัมผัสไปทั้งหมดเลย แต่สำหรับตัวเนี้ยถ้าเราจับแบบนั้นยังไงมันก็ไม่สัมผัส เพราะว่าดีไซน์ออกมาให้มันแบบเหลือนิดนึงระหว่างนิ้วเนี่ยนะซึ่งถามว่าผมชอบไหมคือผมเป็นคนที่จับถ้าเป็นคนที่ชอบแบบ fingertip หรือ claw grip เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะตอบโจทย์พอสมควรนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบมีส่วนโค้งเว้าที่ทำให้ grip grip ดีขึ้น แต่ว่าถ้าคนที่จับ palm grip เนี่ยก็อาจจะคงไม่ไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเมาส์ตัวเนี้ยเขาอะไร recommend สำหรับคนที่จับสไตล์ fingertip หรือ claw grip อยู่แล้วนะครับตัวนี้ให้มาเป็นวัสดุโพลีคาร์บอเนตนะครับผมจะมีความใสเบา ซึ่งดีไซน์ออกมาก็เป็นสีดำใสผิวสัมผัสโดยรวมมันก็จะประมาณแบบฝืดๆฝืดและลื่นในเวลาเดียวกันนะครับ มันยังมีความลื่นกว่าอ่าถ้าเปรียบเทียบกับ เอ็กซ์ ทู นะ เอ็กซ์ ทู เขาจะมีความดะด้านๆสากๆมือนิดนึง แต่เป็นสากที่สากที่ดีอ่ะสากที่ feeling ดี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับอ่า Garuda Pro หรือ Garuda Pro Plus เนี่ยก็คือจะเป็นผิวอีกแบบนึงไปเลย แต่พอมาในพอมาพูดถึงในเรื่องของโพลีคาร์บอเนตที่ตัวนี้ทำมาแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบสีดำใส ให้ความแบบเรามองเห็นทะลุปูโป่งของตัว body มันให้มีเอกลักษณ์ คือมันมีพอมันมีความใสพอเปิดไฟมันก็จะโปร่งแสงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเมาส์ก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ น้ำหนักนี่คือยุคที่เมาส์ gaming ส่วนใหญ่แข่งกันทำน้ำหนักเบาไม่ว่าจะเป็นเจาะร่องเซาะรูหรือว่าจะเอามาแต่โครงอันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีแบบเป็นโครงไหมซึ่ง Shinryu Pro เนี่ยหนักค่อนข้างหนัก น้ำหนักที่ให้มาเนี่ยคือ หกสิบเก้า บวกลบ สาม กรัม ซึ่งถ้าให้เทียบกับเมาส์ในตลาดเนี่ยเป็นเมาส์ที่มีน้ำหนักสูงเลยพอสมควรทำไมถึงบอกว่าน้ำหนักค่อนข้างสูงทั้งๆที่มันเบาใช่ไหมเอ้ยทั้งๆที่มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นใช่ไหมเพราะว่าอย่าง G Pro X Superlight Pulsar เอ็กซ์ ทู Pulsar X Lite วี ทู ยิ่งตัวมินิยิ่งเบาไปใหญ่เลยทำให้ตัวเนี้ยผมคิดว่ามันค่อนข้างหนักและเมื่อจับจริงๆแล้วเนี่ย ก็หนักจริงๆ ถ้าใครได้ดูรีวิวของ Garuda Pro Plus คลิปก่อนแล้วเนี่ย สเปคมันจะให้มา หกสิบเก้าบวกลบสามกรัมเช่นเดียวกัน แต่ว่าพอผมลองจับจริงแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า Garuda Pro Plus อะหนักกว่านิดนึง แต่ตัวนี้จะยังเบา จะให้ความเบากว่านิดนึง น่าจะคิดว่าชั่งน่าจะเบากว่าแน่นอน แต่ว่าถ้ามาเทียบกับพวก Pulsar คือหนักอย่างเห็นได้ชัดเลยสำหรับตำแหน่งปุ่มของ Shinryu Pro เนี่ยครับ มีปุ่มด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด standard ก็คือคลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์กลางเมาส์สี่เมาส์ห้าปุ่มปรับ ดี พี ไอ ที่อยู่ด้านบน แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดที่อยู่ด้านด้านหลังของตัวเมาส์คือจะเป็นปิด พี หนึ่ง พี สอง พี สาม ตำแหน่งค่อนข้างอยู่ในที่พอดีมือทั้งทุกตำแหน่งเลยนะ ทั้งทุกตำแหน่งเลยทั้งเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาแล้วก็เมาส์กลางสามารถใช้ได้แบบไม่ติดขัดส่วนเมาส์สี่เมาส์ห้าก็ยังอยู่ที่ตำแหน่งของนิ้วโป้งมือขวาที่ผมว่าเป็นตำแหน่งที่จับได้สบายเหมือนกันตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาครับผมสำหรับเรื่องตำแหน่งปุ่มทั่วไปที่ยังมี ดี พี ไอ อยู่ด้านบนนะ <laughs> เมาส์ feet ให้มาเป็น พี ที เอฟ อี เหมือนเหมือนเช่นเคย ซึ่งตำแหน่งของเมาส์ feet นั้นจะเป็นอยู่ที่บริเวณด้านบนของเมาส์เซนเซอร์เมาส์แล้วก็ของฐานเมาส์มีความนุ่มๆโฟมๆนิดนึงอยู่บริเวณตรงกลางซึ่งเวลาใช้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันฝืดกว่าทุกรุ่นที่ผมเคยลองเลยอย่างแบบ เอ็กซ์ ทู O Wireless เนี่ยคือพวกเนี้ยคือรู้สึกว่าลื่นไปเลย แต่อย่างตัวเนี้ยมันจะให้ความฝืดฝืดพอๆกับ Garuda Pro Plus เลยน่าจะเป็นเพราะว่าอ่ามันมีน้ำหนักที่สูงแล้วก็มีเมาส์ feet ที่ชนิดเดียวกัน แต่อันนี้เราอยู่บนแผ่นรองเมาส์แบบหนังนะ ถ้าแบบไปลองแบบแผ่น speed หรือว่าแผ่น control อะไรเงี้ยอาจจะให้ feeling ที่ดีขึ้นแต่ผมว่าเทียบกันทั้งสองเท่าไหร่มี standard เดียวกันผมว่ามันลื่นมันลื่นน้อยกว่าแหละประมาณนี้ ซึ่งเวลาเล่นเกมหรือว่าเวลาทำงานจริงๆ น่าจะเทียบกันตอนเล่นเกมเนาะเพราะว่าเรียกว่าอะไรมีการเบรกผมว่ามีการเบรกที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะเพราะเพราะด้วยความที่มันฝืดใช่ไหมเวลาเราเบรกอ่ะมันจะให้รู้สึกว่ามีความหน่วงหน่วงนิดนึงคือถ้ามาเทียบกับ เอ็กซ์ ทู อย่างนี้ใช่ปะมันจะมีความแบบลื่นลื่นลื่นไปลื่นไปลื่นไปนิดนึง ซึ่งอาจจะต้องใช้แรงมากกว่านิดนึงในการเบรกก็ประมาณนี้ครับสำหรับเมาส์ feet ของ Shinryu Pro ส่วนเซนเซอร์ที่ให้มาในตัวของ Shinryu Pro ก็เป็น สามสามเก้าห้า ที่มี ดี พี ไอ ถึง สองหมื่นหกพัน ไอ พี เอส หกร้อยห้าสิบ แล้วก็ Polling Rate หนึ่งพัน เอันนี้ก็เป็นผมอาจจะไม่ได้ลง detail เรื่องนี้เพราะว่านี่เป็นสเปคสูงสุดของชิปตัวนี้แล้ว ซึ่งเมาส์ตัวแพงๆกว่านี้หรือถูกกว่านี้ หรือว่าเมาส์ไร้สายทั่วไปก็อาจจะใช้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้กันแล้วนะครับผมที่เป็นจุดเด่นสำคัญของเขาที่เป็นจุดขายของตัว Shinryu Pro แล้วกันก็คือจะเป็นตัวอ่าสวิตช์แล้วก็ตัว Pre Travel ผมพูดถึงเรื่องสวิตช์ก่อนละกันสวิตช์ของเมาส์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถถอดเปลี่ยนได้แล้วก็ให้มาด้วยกันถึง สี่ ตัว ห้า ตัว รวมตัวรวมตัวข้างในด้วยก็คือ Huano Blue Shell Pink Dot Huano Blue Shell White Dot Kailh แปดจุดศูนย์ แล้วก็ ที ที ซี Go ซึ่งในการถอดเปลี่ยนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือแกะเออในกล่องเนี่ยเขาจะให้กล่องใส่สวิตช์มาเมาส์ตัวเมาส์ด้านล่างก็จะเป็นแบบ hot swap switch ได้ แล้วก็ตัวที่คีบหน้าตาคุ้นๆของตัวถอดสวิตช์ของ custom keyboard เลยนะการถอดแกะก็ไม่ได้ยากก็คือเปิดออกมา ซึ่งก็จะเจอตัวใส่สวิตช์กับสายที่มันคล้องมานิดนึงซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังสายนิดนึง แล้วก็ใช้ตัวคีบเนี่ยคีบสวิตช์ออกมาแล้วก็เปลี่ยนใส่กลับเข้าไปได้เลยอย่างง่ายดายผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละสวิตช์เนี่ยมันให้ feeling touching ยังไง สำหรับเสียงสวิตช์นะ ถ้าได้ฟังกันแล้วผมรู้สึกเสียงของแต่ละอันมันจะมีความแตกต่างกัน อย่างถ้าเทียบ Kailh แปดจุดศูนย์ บนอ่าชินริวกับ Kailh แปดจุดศูนย์ บน Garuda Pro อย่างเงี้ยคือเสียงมันต่างกันเลยนะ มันจะมีเสียงความ clicky มากกว่ามันจะแกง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 ใช่ไหมนี่ที่มันเป็น Omron มันก็จะมีความแบบแป้งแป้งแป้งโป่งโป่งใช่ป่ะแต่ Omron ตัวนี้มันจะมีความแบบแป้งที่ทึบกว่า คือส่วนนี้ผมมองว่ามันคือมาจากโครงสร้างของตัวโพลีคาร์บอเนตที่มันเป็นแบบทำให้เสียงมันมันมันมีความตึบๆมากขึ้นเบากว่าชาวบ้านทั้งทั้งที่ใช้สวิตช์เดียวกัน ซึ่งสวิตช์แต่ละสวิตช์เนี่ยมันก็จะมีเสียงอะที่แตกต่างกันแต่ผมว่า feel สัมผัสอะไม่ได้ต่างกันเรียกว่าไงดีอะคือถ้าเทียบกับพวก custom keyboard ใช่ไหมมันจะมีสวิตช์ clicky linear tactile อย่างงี้ใช่ป่ะแต่ละสวิตช์อะมันจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ว่าสวิตช์ของเมาส์เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น เพราะมันเป็นแค่แบบเดือยเล็กๆกิ๊กกิ๊กกิ๊กมันต่างกันแค่เสียงนั่นแหละ ซึ่งเจาะลึกเรื่องอายุการใช้งานเรื่องอะไรพวกนี้ผมคงไม่ได้เจาะลึกมากขนาดนั้น ผมจะพูดถึงข้อดีของมันละกัน ก็คือว่าด้วยความที่มันสามารถ custom สวิตช์ของมันได้เนี่ยคนที่ใช้เมาส์ในการเล่นเกมเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาที่เรียกว่าเมาส์เบิ้ลที่เกิดจากสวิตช์อะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวเนี้ยมันสามารถแก้ปัญหาได้โดยการเราเปลี่ยนสวิตช์เลยถูกไหมซื้อเราสามารถไปซื้อแยกก็ได้ซื้อถ้าเราเปลี่ยนจนหมดแล้วนะ <laughs> แต่ก็ไม่น่าจะมีใครเปลี่ยนจนหมดแล้วหรอกแต่ว่าถ้าสวิตช์เมาส์ข้างในข้างหนึ่งเราพังเราสามารถ hot swap เปลี่ยนได้เลยนี่คือข้อดีของมัน ซึ่งผมว่านี่มันเป็นนวัตกรรมเหมือนเป็นคนริเริ่มทำเมาส์ที่สามารถ custom ได้เลยนะเพราะว่าถ้าอย่างตัวแรกก็จะเป็น Garuda Pro Plus ใช่ไหมที่มันสามารถเปลี่ยนแบตได้ Garuda Pro ตัวแรกก็สามารถเปลี่ยนกระดองเมาส์ได้และมาเป็นใน body ตัวชินริวเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ในรุ่นหน้าๆอาจจะมีตัวชินริว Garuda Pro Plus อะไรก็ตามที่มันสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน body ได้แล้วก็เปลี่ยนแบตได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งมันจะทำให้เมาส์ของเรานี่สามารถ custom ได้สูงมากๆ นี่คือจุดเด่นของเขานะแต่ผมว่า มันติดนิดนึงคือเวลาตอนถอดเปลี่ยนใช่ป่ะผมให้ความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอ่ะคือสมมุติว่าถ้าเทียบกับ custom keyboard ใช่ป่ะคือเราสามารถดึงสวิตช์ออกมาแล้วเสียบใส่เข้าไปได้เลยแต่อันเนี้ยมันคือดึงออกมาแล้วยังมีสายงอกแงกงอกแงกออกมาอีกมันสามารถทำให้เราแบบสายมันอาจจะขาดเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ระวังมันมากพออะไรอย่างนี้นะอันนี้ส่วนตัวผมคิดแบบนี้ แต่ผมมองว่าโดยรวมมันคือข้อดีของเมาส์ตัวนี้แล้วกัน และจุดเด่นต่อมาก็คือมันสามารถปรับระยะ Pre travel ได้ที่เขามีไขควงแถมมาใช่ไหมครับก็คือเราสามารถไขไขทางขวาและทางซ้ายตรงตรงข้างด้านบนของสวิตช์มันจะมีรูเราอาหมุนตามเข็มก็คือทำให้ระยะใกล้ขึ้นหมุนทวนเข็มก็ทำให้ระยะไกลไกลมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเมาส์แต่ละตัวอย่าง เอ็กซ์ ทู เงี้ยมันจะให้แรงกดที่ใช้แรงนิ้วค่อนข้างต้องดันอ่ะให้ความรู้สึกว่ามันต้องดันนิดนึง ส่วน Garuda Pro เนี่ยก็ดันเหมือนกันแต่ก็คือมัน feel แตกต่างกันนิดนึง แต่มาเทียบกับ G Pro X Super Light อย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ใช้แรงเยอะขนาดนั้น ซึ่งไอตัวเนี้ยมันสามารถปรับได้ สมมุติว่าถ้าเราขันมันแน่นใช่ปะการออกแรงอ่ะมันจะแบบแค่แค่สัมผัสเบาๆก็คือคลิกแล้วอ่ะแต่ว่าถ้าให้มันหน่วงเยอะกว่านี้นิดนึงนะอ่ะผมลองสุดเลยนะ คือมันจะแบบเราต้องออกแรงเยอะเยอะกว่าอ่ะอันนี้โอเคเดี๋ยวผมลองออกแรงให้ดูนะ อันนี้ผมจะออกแรงให้ดูดูความเก่งของนิ้ว ผมว่าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ารายละเอียดของการใช้เมาส์แล้วกัน เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมใช่ป่ะหรือสัมผัสของคนมันแตกต่างกัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นอาจจะเป็นข้อหนึ่งในการเลือกซื้อเมาส์ของคนเล่นเกมเลยก็ได้ ซึ่งแบบปรับว่าเราอยากให้มันใช้แรงเยอะใช้แรงน้อยตาม feeling ของเราเนี่ย อันนี้คือจุดเด่นจุดหนึ่งที่ผมว่าโอเคเลยนะ แล้วมันยังเปลี่ยนสวิตช์ได้ที่แก้ปัญหาแบบเมาส์เบิ้ลหรือว่าสวิตช์พังอะไรประมาณนี้ นี่คือข้อดีของเขาใน สอง จุดที่ผมมองว่าดีมากๆ และแบรนด์อื่นน่าควรเอาไปทำตาม เป็นแบบหนึ่งในนวัตกรรมของเมาส์ที่มันสามารถปรับแต่งได้ให้เหมาะกับตัวเรา ในส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ยผมว่ามันคือตัวเดียวกับ Garuda Pro Plus เลยนะ คือมันสามารถใช้ได้ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งตัวนี้ก็ชาร์จเหมือนเดิม Type C ต่อกับเมาส์ หรือจะเป็นใช้แบบไร้สายก็ได้ ส่วนเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยทั้ง Garuda Garuda Pro Plus Shinryu ผมมันเหมือนกันหมดเลย คือมันสามารถปรับแต่งสีได้ ปรับ ดี พี ไอ Custom ได้ใน ห้า โปรไฟล์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปรับ Polling Rate ปรับ Debounce ปรับ อ่า Angle Snapping ทั่วไป ผมขอไม่พูดถึงแล้วก็ไม่ได้ลงโปรแกรมมากละกัน เพราะว่ามันทั่วไปเนาะ ผมนึกออกไปอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ Scroll Wheel ก็คือให้มา feeling เดียวกับ Garuda Pro Plus เลยก็คือมีความดึบๆๆๆคือถ้าเทียบกับ Garuda Pro Plus ก็คือเหมือนกันเลย คือเรียกได้ว่าภายในซอฟต์แวร์รวมถึง Scroll Wheel คืออันเดียวกันเลย และราคาตัวนี้ให้มาที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
ไปซื้อที่ UTECH ได้ครับ
คือถ้าเป็นเมาส์ตัวนี้ผมให้เป็นราคาที่ค่อนข้างอยู่ในระดับ range กลางๆ ที่ให้สเปคมาค่อนข้างสุดตารางเลย ซึ่งในการใช้งานเรื่องความ lag เรื่องการส่งสัญญาณเนี่ยผมว่าสู้กับค่ายอื่นๆได้เลย แต่ว่าในจุดเด่นของเขาเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มเกินราคาไปด้วยซ้ำแบบว่าที่มันสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้และสวิตช์ที่ให้มาแต่ละตัวเนี่ยอย่าง Omron Kailh แปดจุดศูนย์ รวมถึง Huano อะไรพวกนี้นะครับผม คือมันอยู่ในเมาส์เรือธงอ่ะแบบ G Pro X Super Light ก็ใช้สวิตช์ Omron ส่วน Kailh แปดจุดศูนย์ ก็ใช้ของ Pulsar หรือไม่ก็เป็นตัวอื่นๆ ในราคาที่ผมว่าโอเคนะครับผมซึ่งถ้าถามว่ามันเหมาะกับใครเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบเมาส์ทรงนี้และกันคือคือถ้าคนจับแบบ fingertip หรือแบบ claw grip อะผมมองว่ามันมันค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับการที่จะมาลองใช้เมาส์ตัวนี้ แต่ว่าถ้าคนชอบใช้ในการจับแบบ palm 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 เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเมื่อยไปเมื่อยเมื่อยด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างตัวผมเองอะผมใช้มา palm ถนัดเนาะเพราะว่าส่วนตัวผมใช้ในการทำงานด้วยแหละผมมองว่ามันเมื่อยอะแล้วมันก็โคตรเมื่อย <laughs> คือผมทำงานผมทำงานค่อนข้างนานอะแบบใช้เมาส์ทีนึงก็แบบประมาณ ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง หก ชั่วโมงอะไรแถวๆเนี้ยมันเลยทำให้แบบการที่เราจับแบบ fingertip หรือ claw grip เนี่ยมันมันเมื่อย ผมไม่ได้บอกแค่เมาส์ตัวนี้นะ แต่การจับสไตล์เนี่ยมันเมื่อยอยู่แล้วด้วย ก็ประมาณนี้สำหรับเมาส์ตัวนี้
ก็อย่าลืมไปซื้อที่ UTECH กันนะครับ
ก็ประมาณนี้สำหรับเมาส์ตัวนี้ผมมองว่าคุ้มซื้อเหอะ ถ้าคนที่ชอบใช้เมาส์ทรงนี้เอาเป็นว่าผมว่ามันคุ้มมากๆ เพราะว่ามันสามารถปรับให้มันเป็นสไตล์ของเราได้เยอะมากๆในใน feeling ของการกดนะครับผมถ้าใครสนใจซื้อก็สามารถซื้อได้ที่ UTECH หน้าร้านแล้วก็เว็บไซต์ของเราด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีอะไรแนะนำหรืออยากคอมเมนต์อะไรก็สามารถติชมกันได้ครับผมประมาณนี้ก็สวัสดีครับ